สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงแล้วนะคะ เพิ่นว่าบ้านพี่จอร์นนี่มือปราบเพิ่นน่ะ หนูก็บ่รู้ว่าบ้านเพิ่นกับคาเฟ่เพิ่นอยู่ไส อืม
เออได้แล้วเนี่ย พอ
กินข้าวแล้วบ่แม่
ก็เราแม่ก็เราจะกินเวลา
ค่ะ
คนย่านเดิน บ่ได้คนหลาย
เพิ่นสิหันหลังมาทางใดแม่
อันหลังมาทางนี้แหละล่ะ
โอ้ค่ะ
บ่แม่นวันหนึ่งน่ะเห็นอะไรคุยกับพ่อชุดว่าหลังวิธีคือต้นน้ำสาคุณ
อืม
อืม
แม่นเพิ่นเว้าไม่แล้ว
บ่มาอีกว่าเนี่ย
เอาไม่แล้ว
ที่แรกก็ว่าให้ง่ายแล้วรถบักโดนคันเดียวนั่นล่ะถึงยับเวทีเข้ามา ว่าบ่นี่มันไงห้าคนเต้นอาหารมันไง
สิไปพู้นล่ะค่ะ ไปรถพู้นล่ะ
บ่มาอีกแล้วว่าติ
ไปรถแอปอยู่ พี่ซอนสิไปไส
จักเทื่อละมี ฮ้อนหลายหยังวะ
แม่น หนูก็กำลังลงมา
บอมไปไสล่ะ
แม่นแม่นเอาวางซั่นล่ะ
ไปล่ะ หนูกำลังตั้งสติได้ แม่นค่ะ
หลังคาน่ะบ่
ค่ะ บ่นี่ แม่นบ่พี่ซอน แสดงว่ารถแอปวิวก็สิมาพี้ กำลังจัดสถานที่นะคะ โอ้ แดด แดด number one มาก สุดยอด โอ้ย หมอนก็สิตกพี่น้อง อ้าย อ๋อ คือได้หามเต็นท์เนาะวันนี้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ เสียงแหบค่ะบ่มีเสียง สิมานอนใต้รถนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ หือ ห้ามลุกจั่งใด เดี๋ยวก็ย้ายรถแล้ว แม่นพี่จอนนี่บ่เว้าอยู่นี่ ว้ายเย็นแรง อึบ โอ้ย เอาหัวเป็นประกันเลยนะนี่ เออ โอ้โห มี อืม ต้องเข้าแบบมินิมอล พี่น้อง พู้นพี่ต้นกับพี่ฮอสดี้ นี่นี่นี่ <laughs> แอบส่อง แอบส่อง นี่นะคะ ปวดเยี่ยวห้องน้ำอยู่ไสวะ บรรยากาศดีนะคะ แต่ว่าแดดจักหน่อย อือ ก็ บรรยากาศเลิศ บ่รู้ว่าคาเฟเพิ่นอยู่ไส จักหน่อยสิเดินไป คาเฟคือขวัญใจของแบม ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้แบบ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เสียงก็สิแหบจักหน่อย เอาเสียงลำล้วนล้วนก็สิบ่ถึงคีย์ปานใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ อืม แบบว่า มื้อหนึ่ง สอง สาม สภาพอากาศจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บวกกับหนูเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ มันก็เลยสิแบบว่าเสียงบ่มีปานใด ที่จริงแล้วเป็นคนที่รักษาเสียงมากเลยนะคะ นอกจากร้อนร้อนอีหลีกินกาแฟเย็นก็คือว่าหนูจะบ่ บ่ค่อยกินน้ำเย็น บรรยากาศร่มรื่นดีมาก นี่ค่ะ อยู่ทุ่งนา องค์การบริหารส่วนตำบลระเว ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านพี่จอร์นนี่มือปราบนะคะ ผู้ใดสะดวกมาก็มาเด้อค่ะ มื้อแลงผู้ใดบ่สะดวกมาก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ศิลปินรับเชิญมากมายแล้วก็มีหลายอย่างหลายแนวให้เบิ่งให้ดูค่ะ โชว์ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากเพลงนำเด้อค่ะ ตั๋วแฟนว่าจั่งใดนะคะ สาวส่ำใหญ่ใจแตก ไอ้ซิด อย่าว่าสิเลื่อนรถเดะ อย่าว่าสิเลื่อนรถเดะ
ว่าสิมาเรียนละเห็นนอนแล้วก็เลย <laughs> ว่าเรียนหรอก
โอ้
นี่ก็ติดถนนใหญ่ อันนี้ก็จักว่าหยังมาร่วมครอบครัว
ป๊าดยูทูบเบอร์
ไม่ผมนะ
ยูทูบเบอร์
รองัวพุ่น
โอ้ย ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ